สี่กุมภาช่อง ป.ปลามาขายเหรียญ อี พี ที่สามร้อยสี่สิบ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมผม ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ พบกันวันนี้เป็นวันที่ สี่ เดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อี พี ที่สามร้อยสี่สิบผิดไหม เอฟ ซี ฮะ อ่ะก็ปอปาไม่มั่นใจว่าจะสับสนสอง อี พี ที่ผ่านมานะแต่ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราเลือกใช้วันที่อ๋อ วันที่สี่วันเนี้ยวันที่สี่กุมภาพันธ์เป็น อี พี ที่สามร้อยสี่สิบไปเลยเนาะ อืมปอปายังงงๆกับอีกสอง อี พี สอง อี พี ที่ผ่านมาแล้วนะเป็น อี พี ที่สามสิบเก้าหรือเปล่าสามร้อยสามสิบเก้าไหมหรือ อี พี ที่สามร้อยสี่สิบผ่านไปแล้ว แต่ก็ไม่น่าเนาะ อี พี นี้วันนี้น่าจะเป็น อี พี ที่สามร้อยสี่สิบ เอฟ ซี ฮะอ่ะเหรียญมีกันมีกันไม่มากมีกันไม่เยอะแสดงว่ามีน้อย <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวปาเริ่มแบ่งปันกันเลยดีกว่า เอฟ ซี ฮะวันนี้เหรียญมีประมาณเนี้ยอ่ะเนาะประมาณเนี้ย อ่ะก็ ใครเร็วใครได้ใครเร็วใครได้ อ่ะช่วยช่วยสนับสนุนช่องของปาปากันหน่อยเด้อทางผู้ซื้อและก็ผู้ขายฮะใครอยากขายเหรียญก็เข้ามาติดตามช่องของยูอ่าช่อง YouTube ของของช่องของปาปาด้วยนะอ่ะ เอฟ ซี ฮะส่งเหรียญมาส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันซื้อขายกับแอดมินสายตรงได้เลยเนาะหรือใครที่ดู อี พี นี้จบก็อยากได้เหรียญไหนก็สามารถ พิมพ์พูดคุยกับแอดมินได้เลยขอบคุณนักสะสมทุกคนทุกท่านเลยฮะเดี๋ยวป้าปาเริ่มแบ่งปันกันดีกว่าพร้อมราคาไล่กันมาจากบนลงล่างเนาะอ่ะ เอฟ ซี ฮะ เหรียญสวยงามฮะ เอฟ ซี นะ เหรียญสวยงามเลยใครอยากได้ฮะหนึ่งบาทกาญจนาอ่าหลังจากปาปาเปิดให้มากับเหรียญหลักๆกันเนี่ยก็ไหลมาเทมาพอสมควรปาปาก็ทำหน้าที่แบ่งปันกันไปออกบ้างไม่ออกบ้าง เอฟ ซี ฮะก็อาศัยส่งให้ต่อให้กับบรรดาชาวนักสะสมที่อยู่กันตามต่างจังหวัดตัวอำเภอหมู่บ้านเอ่ยนะตามชนบทเหมือนปาปาเอ่ยเลยเอ่ยเนาะไม่ว่าเนาะปาปาใช้คำว่า เอฟ ซี ทางบ้านชนบทเนาะเพราะปาปาเองก็เป็นคนบ้านนอกก็อยู่ชนบทเหมือนกันโอเคนะฮะเอาใครอยากได้ฮะ เอฟ ซี ฮะวันนี้เหรียญสวยกว่าเมื่อวานเหรียญสวยกว่า สองสาม อี พี ที่ผ่านมาลองดู เอฟ ซี ฮะรุ่นนี้รุ่นน้ำทองนะ รุ่นน้ำทองนะ เอฟ ซี ฮะอ่ะใครอยากได้ฮะรุ่นน้ำทอง สังเกตดูให้ดีอ่ะเหรียญละ เหรียญละ อันนี้แน่นอน เอฟ ซี ฮะน้องรุ่นน้ำเงินประปาปล่อยให้ไปอ่าเหรียญละหกบาทใช่ไหมรุ่นนี้ก็ต้องโดนกันละประมาณเหรียญละสิบบาทเหรียญละสิบบาทลองดูก่อน เอฟ ซี ฮะนะเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นน้ำทองจับกันเลยทีเดียวเนาะตอนหกบาทนั้นปาปาก็ไม่ได้กำไรเลย เอฟ ซี ฮะนะได้กันละบาทสองบาทเองนะวันนี้เรามีน้ำทองมาให้อ่ะก็ประมาณนี้แหละนะเอาง่ายๆว่าสวยกว่า อี พี ที่ผ่านมานะเราจะมีน้ำทองจับกันอยู่เห็นไหมฮะนะค่อนข้างจะมีน้ำทองกันเลยทีเดียวอ่ะเหรียญละสิบบาท เอฟ ซี ฮะเพราะปาเคยแบบอ่าบอกแจ้งเตือนแล้วเนาะถ้าหากเป็นรุ่นน้ำทองราคาจะสูงขึ้นโอเคนะฮะแบ่งกำไรให้ปาปาบ้างเนาะ <laughs> อ่ะหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกเหรียญละสิบบาท เอฟ ซี ฮะมีกันไม่มากน่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วมั้งถ้าครับไม่มีนักสะสมอ่าทยอยส่งมานะก็คุยกับแอดมินแล้วกันโอเคเนาะหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะมาดูอ่าเหรียญหนึ่งบาทอ่าในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวฮะค่อนข้างจะ ใหม่สวยงามกันเลยนะใหม่สวยงามกันเลยทีเดียวสังเกตดูนะฮะน้ำทองจับกันวังเลยวันนี้เรามีอ่า มีน้ำทองมาฝากกันเลย เอฟ ซี ฮะนะจากปะปาเคยแบ่งไปเหรียญละเท่าไหร่นะสิบบาทใช่ไหมสิบบาทใช่ไหมวันนี้เจอกันแน่ เอฟ ซี ฮะเหรียญละเท่าไหร่เอ่ยเหรียญละเท่าไหร่เอ่ยอ่ะให้เดาให้เดาฮะวันนี้เหรียญสวยนะสวย เอฟ ซี ฮะดูสังเกตดูเอานะ อ่ะหน้าหลังก็มีประมาณแบบนี้นะเขามีน้ำทองปะปลายจับกันให้เห็นแบบนี้แหละนะ เอฟ ซี นะทั้งด้านหน้าด้านหลังก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนกันไปบ้างโอเคเนาะเอาใครอยากได้ฮะปกติปะปาจะขายไปสิบบาทใช่ไหมวันนี้น่าจะโดนประมาณ เอฟ ซี ฮะเพราะปะปาก็ไม่เคยตั้งราคาไปถึงสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ยังไงดีเอ่ยอ่ะ เอฟ ซี เหรียญละสิบสองบาทปะปาให้ไปเลยฮะเหรียญละสิบสองบาทฮะหนึ่งบาทในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวหนึ่งบาทที่ระลึกนะใหม่ฮะถ้าหากสภาพใหม่กว่านี้มี เอฟ ซี ฮะถ้าติดน้ำทองทั้งหมดเลยเนี่ยราคาก็จะสูงกว่านี้นะวันนี้ปะปาขอสิบสองด้านบนขอสิบบาทเป็นรุ่นน้ำทองจับกันเลยทีเดียวลองสังเกตดูนะฮะนะเป็นสีผิวที่ค่อนข้างจะสวยกว่า อี พี ที่ผ่านมานะปะปาก็ลองเอามาทำดู เอฟ ซี ฮะนะนะเวลารับซื้อข้าวปะปาก็รับซื้อแบบปกติธรรมดาบ้านเมืองเขารับนั่นแหละแต่ปะปานั้นมีหน้าที่พวกกำไรเขาน้อย เอฟ ซี ฮะปะปาก็มาศึกษาแล้วก็พยายามจะส่งต่อให้นักสะสมปะปาคิดว่าเหรียญรุ่นน้ำทองจับนั้นก็สวยอยู่แล้วแต่ปะปา ไม่ได้เพิ่มราคารับซื้อข้าวนะฮะปะปาบอกนักสะสมซะก่อนเนาะอ่ะโอเคไหมฮะเหรียญละสิบสองบาท เหรียญละสิบบาทอ่ะหลังจากนั้น วันนี้รู้สึกว่าจะมีเหรียญใหม่ทั้งหมดเลย เอฟ ซี ฮะค่อนข้างจะใหม่กันนะนะอ่ะอันนี้เป็นเหรียญสังเกตดูนะ เอฟ ซี ฮะเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะเนี่ยเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่ารุ่นรุ่นนี้จะเป็นรุ่นน้ำลุงจับปะปาก็เรียกไปทั่วก็จริงๆ เอฟ ซี ฮะเป็นน้ำลุงน้ำเงาจับนะฮะเรียกน้ำลุงดีกว่านะน้ำลุงจับ น้ำหมอกจับถ้ารุ่นน้ำทองจับจริงๆราคาก็สูงกว่านี้อ่ะปอปาให้ไปเลย เอฟ ซี ฮะปอปาให้ไปเลยเหรียญละสี่สิบห้าบาทฮะนะเป็นน้ำเงาน้ำลุงน้ำลุงของแท้เลยนะฮะสังเกตดูนะฮะไม่ใช่เหรียญเก่าเก็บนะฮะเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานใหม่สวยงามนะไม่ใช่เหรียญเก่าเก็บอย่าง อี พี ที่แล้วปอปาไม่มีตัวอย่างเนาะนี่เป็นเหรียญไม่ใช่เก่าเก็บนะฮะเป็นเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแบบว่าเก็บรักษาดีกันเลยทีเดียวนะสังเกตดูเอานะ ปอปาจะย้ำว่าสวยกว่า อี พี ที่ผ่านมานะวันนี้ปอปาขอเหรียญละอ่าสี่สิบห้าบาทถ้าเป็นรุ่นน้ำทองจับกว่านี้ราคาจะโดนห้าสิบ หกสิบบาทนึกออกไหมฮะอ่ะเก็บนะ เอฟ ซี ฮะผลิตออกมาเพียงสามล้านเหรียญเท่านั้นเองยิ่งเป็นเหรียญสภาพใหม่แบบนี้นะก็ปะปาแนะนำเลยว่าควรเก็บฮะสี่สิบห้าบาทไม่แพงเลยถ้ามาเปรียบเทียบจะมาเปรียบเทียบทางด้านราคาจะแล้วก็ เอฟ ซี ฮะนะ ก็คือง่ายๆเลยฮะสวยงามเลยแหละปะปาบอกเลยอยากจะให้เห็นของจริงเนี่ยลองสังเกตดูเอานะฮะ เนี่ย นะไม่ใช่เหรียญเก่าเก็บไม่ใช่เหรียญผ่านการใช้งานเป็นเหรียญใหม่ ยู เอ็น ซี สภาพสดใสนึกออกไหมฮะ อ่ะสภาพสดใสเหรียญละสี่สิบห้าบาทถ้าเป็นน้ำทองจับกว่านี้ราคาสูงกว่านี้นะ เอฟ ซี เพราะปกติเนี่ยราคาก็จะสูงกว่านี้อยู่แล้วก่อนหน้าโน้นเมื่อปีที่ผ่านมาปปาขายไปรู้สึกว่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบ เก้าสิบบาทช่วงนี้เป็นช่วงราคาขาลงฮะสะสมไว้เก็งกำไรได้เอาแค่ว่าสะสมดีกว่าเนาะปปาไม่อยากจะเก็งกำไรเพราะปาไม่มั่นใจว่าราคาเขาจะขึ้นเมื่อไหร่ก็จะเป็นการนั่นอีกแหละเนาะปปาไม่มั่นใจว่าเขาจะขึ้นราคาเมื่อไหร่เอาเป็นว่าสะสมคุณค่าทางจิตใจหรือใครต้องการจะเก็งราคาจริงๆก็แล้วแต่ใจของท่านโอเคไหมฮะไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละสี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง เอฟ ซี ฮะจบจากสองบาทที่ลึกเราลงมาดูแถวนี้ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทที่ลึก ไม่ผ่านการใช้งาน น้ำทองจับกันช่ำๆอยู่เหมือนกัน เอฟ ซี ฮะรุ่นนี้สังเกตดูเอาให้ดีนะฮะนะอย่างง่ายๆเลยแล้วก็มีผิวไฟติดนะมีผิวไฟน้ำทองจับกันเลย เอฟ ซี ฮะนะถึงจะโอ้โหต้องบอกว่าถ้าเป็นเหรียญเหรียญเนี้ยเหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าแทบจะแตะแชมป์แล้วแหละ เอฟ ซี ลองสังเกตดูเอานะฮะ เอฟ ซี เชื่อไหมว่าราคาเขาเขาซื้อขายเขาตั้งไว้กันเนี่ยตามพี่น้องเพจตามช่องทางต่างๆเนี่ย เอฟ ซี นึกออกไหมฮะ ตั้งกันแบบระดับร่วมสามร้อยบาทเลยนะ นะป้าปาจะบอกให้ ยิ่งสวยๆอย่างเงี้ย เอฟ ซี เนี่ยไม่ผ่านการใช้งานดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะฮะนะความเงาเป็นส่วนตัวของเขานะน้ำลุงน้ำทองจับกันเลยเอาใครอยากได้ฮะเหรียญปกติธรรมดาไม่ผ่านการใช้งานแต่ว่าไม่แชมป์ระดับนี้สักเท่าไหร่ เอฟ ซี นะจะออกนวลๆกว่านี้หน่อยเราก็ขายไปในเหรียญละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยรู้สึกจะหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะอ้าวผลิตน้อยในชุดเลยแหละปอปาบอกเลยนะฮะน้อยกว่าสามรอบแล้วก็เสด็จด้วยเพียงแต่ว่า อ่าเขาเงียบตัวในช่วงสองปีที่ผ่านมาปอปาก็เลยปลุกขึ้นมานะฉุดดึงขึ้นมาท้ายที่สุดเขาก็มีราคาซื้อขายจริงๆอ่ะเพราะเขาผลิตน้อยหนึ่งล้านเหรียญเท่านั้นนะหลายคนหลายท่านนี่ยังไม่มีเก็บสะสมแล้วปอปาเชื่อเลยเหรียญเนี่ยนึกออกไหมฮะเอาปอปาได้มาใหม่ๆเลยฮะน้ำทองจับกันเลยอ่ะน้ำลุงจับปกติธรรมดาบ้างเนี่ยปอปาขายไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทวันนี้ปอปาขอใน เอฟ ซี ฮะปอปาขอสักหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะดูสีผิวเอานะฮะนะเอาใครนักสะสมคนใดฮะรู้ทันรู้ทันคิดว่าคุ้มนะดูสภาพผิวเหรียญเนาะปอปาไม่ได้มาตั้งราคาสูงสุดนะสูงสุดก็คือสองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยบาทกันเลยทีเดียวสำหรับพี่น้องชาวเว็บไซต์ต่างๆรุ่นพี่ๆก็ทำไว้นะอันนี้ปอปาก็เพียงแต่เอาเอาราคามาเปรียบเทียบให้ฟังเดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจว่าปอปานั้นซื้อขายเหรียญแพงจนเกินไปไม่แพงจนเกินไป เอฟ ซี ฮะเพราะว่าราคาเดิมๆก่อนที่ปอปาจะมาเป็นปอปา YouTube เนี่ยราคาพี่น้อง เนาะก็บอกกันตรงๆฮะนะพี่น้องชาวเว็บไซต์ต่างๆใช่ไหมฮะเขาขายเขาตั้งราคากันไว้ถูกต้องแล้ว เอฟ ซี ฮะนะถึงสองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยบาทกันเลยทีเดียววันนี้ปอปาขอสภาพแชมป์ปอปาขอใช้ว่าแชมป์ใน อี พี นี้แล้วกันนะหนึ่งบาท ดับเบิลยู เอช โอ เอฟ ซี ฮะนะองค์การอนามัยโลกประมาณนี้แหละดูด้านหน้าด้านหลังฮะเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหาไม่มีอีกแล้ว เอฟ ซี นะโอเคไหมฮะดูที่ปอปาถ่ายกลับไปกลับมาอยากจะให้ดูสภาพผิวน้ำทองจับกันบ้างนะไม่ใช่โกหก เอฟ ซี ฮะนะอ่ะหลังจากนั้นจบจากหนึ่งบาท ดับเบิลยู เอช โอ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทต่อเหรียญแล้วเราลงมาดู เอฟ ซี ฮะเหรียญละเจ็ดบาท ไม่ผ่านการใช้งานฮะสองบาทที่ระลึกวาระแบบนี้อ่ะใครไปจำหน่ายขายต่อเกินเจ็ดบาทมีไหมไม่ผ่านการใช้งานบวกเก่าเก็บแล้วก็สดใสด้วยนะอ่ะ เอฟ ซี ฮะ ใครอยากได้เหรียญละเจ็ดบาทเท่านั้นก็มีกันสองวาระแต่ว่าหลายเหรียญประมาณเนี้ยอ่ะนะสองวาระแต่ว่าหลายเหรียญเหรียญละเจ็ดบาทเท่านั้นเองหากเป็นสภาพเก่าปะปาก็ขายออกห้าบาทหกบาทแต่วันนี้ปะปาขอเจ็ดบาทนะไม่ผ่านการใช้งานรุ่นน้ำอ่า เก่าเก็บ เอฟ ซี ฮะเก่าเก็บบวกอ่าเกือบจะติดสดใสนั่นแหละนะไม่ใช่เก่าเก็บจนมองมีคราบดำติดอยู่ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะเหรียญเขายังคงสวยงามอยู่โอเคเนาะเหรียญละเจ็ดบาทเท่านั้นเองหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะเรามีกันอยู่หนึ่งวาระสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าวาระ เก้าวาระ เอฟ ซี ฮะเก้า สอง สิบแปด ร้อยแปดสิบใครอยากได้ฮะเก้าวาระไม่ซ้ำเก้าวาระไม่ซ้ำปะปาขอร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองไม่ผ่านการใช้งานดูให้ดีนะฮะไม่ผ่านการใช้งานยังถือว่าอยู่ในโหมดไม่ผ่านการใช้งานจริงๆ เอฟ ซี ฮะนะบางเหรียญนี่ติดน้ำทองฉ่ำกันเลยเห็นไหมฮะนะอันนี้เขียวมรกตอะไรประมาณนั้นไม่ใช่เหรียญผ่านการใช้งานแล้วขัดมานะฮะเหรียญขัดจะออกสีเหลืองทองอ่อนๆทั้งหมดเลยนึกออกไหมฮะแต่วันนี้เรามีไม่ผ่านการใช้งานมาฝากกันเก้าวาระไม่ซ้ำเก้า สอง สิบแปดชุดละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเอง เอฟ ซี ฮะนะถ้าผ่านการใช้งานแล้วมาประกบกันนี้ก็ก็น่าจะหาง่ายอยู่นะแต่ว่าถ้าเริ่มเริ่มไม่ผ่านการใช้งานแล้วใน เอฟ ซี ฮะนะก็คิดว่าน่าจะหายากสำหรับเก้าวาระนะบางคนบางท่านอาจยังหาไม่ได้ก็ปะปายินดีและรับเชิญเชิญเข้าได้มา เอฟ ซี ฮะมาใครมาจับจองเอานะฮะเก้าวาระหนึ่งร้อยแปดสิบบาทโอเคเนาะไม่ผ่านการใช้งานสิบบาทสองสี่ที่ระลึก หลังจากนั้น เอฟ ซี ห้า ปะปาตั้งราคาเดียวกันทั้งหมดเลยนี่คือเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกดูด้านหน้าก่อน เอฟ ซี ฮะนะนะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานแต่สภาพถ้าบอกว่าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยสภาพ ใช้ได้เลยนะอ่ะปะปาได้มากี่เหรียญนะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เหรียญ เอฟ ซี ฮะ สี่เหรียญ อ่ะห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผลิตน้อยหายากลำดับที่สองของเหรียญห้าบาทหมุนเวียน เอฟ ซี ฮะดูด้านหน้าจบนะเดี๋ยวปาพลิกด้านอ่านะก็ประมาณนี้ เอฟ ซี ฮะประมาณเนี้ย นะเดี๋ยวยกให้ดูเลยดีกว่าเนาะเพราะเป็นห้าบาทปีสี่หกอ่ะเนี่ย เอฟ ซี ใครอยากได้ฮะดูสภาพเรียบร้อยนะใกล้เคียงกันทั้งหมดเลยถามว่ามีร่องรอยไหมมี เอฟ ซี ฮะนะแต่ว่าไม่ใช่มีรอยบากรอยแผลเป็นอ่ะปูเอาละลิ้นหลัวละไม่ใช่มีรอยบากรอยแผลเป็น เอฟ ซี ฮะไม่ถึงกับตำหนิมองให้เห็นตาเปล่าได้ง่ายๆนะก็จัดอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะ เอฟ ซี ฮะแต่ไม่ใช่แชมป์ไม่ใช่ผ่านการใช้งานแชมป์นะยังไม่ถึงแชมป์ดี โอเคไหมฮะเหรียญนี้ให้ทั้งหมดเลยดีกว่าทุกเหรียญเลยอ่ะมีกันอยู่หนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญสี่เหรียญ สี่เหรียญ เอฟ ซี ห้าปปาขอใช้ราคาเดียวกันเลยเพราะก็ใกล้เคียงกันหมดเลยไงปปาตรวจสอบแล้วนะใกล้เคียงกันทั้งหมดนะโอเคไหมใครอยากได้ใครอยากได้เหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะถ้าแจ่มกว่านี้ขึ้นมาอีกนิดนึงถึงห้าร้อยถ้าแจ่มกว่านี้กลายเป็น ห้าร้อยห้าสิบ หกร้อย เจ็ดร้อยก็ว่ากันไปเลยเพราะว่าปาประกาศรับซื้อไปค่อนข้างจะให้ราคาสูงเลยใครมีแบบไม่ผ่านการใช้งานนะก็ติดถอยห้อยตามมาหาแอดมินแล้วกัน <laughs> โอเคเนาะวันนี้ห้าบาทปีสี่หกเรามีกันจำนวนสี่เหรียญ เอฟ ซี ฮะไปราคาเดียวกันเลยเหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาท ที่จริงขายห้าร้อยยังได้เลย เอฟ ซี นะแต่ปะปานั้นเคยขายตามสภาพไงปะปาก็มาเล็งเห็นสภาพแล้วเอาละอ่ะวันนี้ถึงจะสภาพห้าร้อยก็ตามปะปาขอสี่ร้อยห้าสิบแล้วกันนะโอเคไหมอ่ะใครอยากได้ฮะ อี พี ก่อนๆโน้นสภาพไม่ค่อยสวยเราก็ลดราคาไปต่ำกว่านี้นะวันนี้อ่ะสภาพขอบยังค่อนข้างดูดีอยู่นะถึงจะไม่สมบูรณ์ระดับขั้นเทพก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานแต่ดูดีอยู่ เอฟ ซี ฮะย้ำอีกรอบฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทเรามีกันอยู่สี่เหรียญหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะเรามาดูเหรียญกระสาบเงินชนิดราคาหน้าเหรียญห้าสิบบาทเป็นเหรียญกระสาบในชุดอ่า สามวาระที่ผลิตออกมาจากเนื้อเงิน เอฟ ซี ฮะที่จริงเหรียญห้าสิบบาทถ้ารวมกันจริงมีอยู่สิบห้าวาระนะแต่ว่าสิบสองวาระนั้นเป็นเนื้อเนื้อนิกเกิลใช่ไหม มันเป็นเนื้อนิกเกิลแต่เหรียญนี้อยู่ในสามวาระ เอฟ ซี ฮะก็มีกระสู้แล้วก็เนี่ยอะไรนะอาพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเนี่ย เอฟ ซี ฮะนะแล้วมีอีกหนึ่งก็พุทธศาสนาสนิกสัมพันธ์อะไรประมาณนั้นนะป๊าป๊าเรียกไม่ถูกเรียกเรียกยากๆเลยวาระนั้นนะคู่ขี้สูสีกับเหรียญนี้แหละ เอฟ ซี หายากนะฮะนานละนานกันแล้วเราไม่ได้เจอหน้าเก็บสะสม เอฟ ซี ฮะหน้าเก็บสะสมนะอย่าว่าแต่สิบห้าวาระครบชุดเลยปะปาบอกเลยนะบางคนบางท่านเนี่ยลำพังวาระนี้วาระเดียวสำหรับห้าสิบบาทเงิน เอฟ ซี ฮะก็ยังไม่มี นะหรือบางคนบางท่านเนี่ยก็อาจจะได้นิกเกิลครบไปแล้วมีไหมแต่อันนี้เนื้อเงินนะฮะเนื้อเงินนี่จะมีวาระนี้แล้วก็พุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกนะอ่ะแล้วก็จะมีกระสู้ใช่ไหมนั่นแหละเนื้อเงินสามวาระครบ บางคนเอาไปประจบครบรอบกับเหรียญอ่าเนื้อนิกเกิลอีกสาอ่าสิบสองวาระเป็นสิบห้าวาระโอ้โหแจ่มมากเลย เอฟ ซี นะแต่ว่าเนื้อนิกเกิลเขาจะไม่แพงแบบนี้เหรียญนี้แน่นอนฮะก็เป็นเหรียญกระสาบเงินแล้วก็จำนวนการผลิตไม่มากปอปาลืมแล้วไม่มั่นใจว่าอ่ากี่เหรียญเนี่ยประมาณสักหลักแสนนะ เอฟ ซี นะจะกี่แสนเหรียญเท่าไหร่ประมาณสักสองแสนได้มั้งนะอันนี้ปอปาคำนวณเฉยๆปอปาลืมปอปาก็ทำรายการมาแต่ว่าทำหลายรายการไงก็เลยลืมหลายอ่าเป็นปีมาแล้วสองปีมาเนาะเอาใครอยากได้ไม่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะไม่ผ่านการใช้งานสภาพเดิมๆสังเกตดูนะฮะนะเขาสภาพเดิมๆนะอ่ะ อ่ะสภาพเดิมๆใครอยากได้เหรียญนี้เหรียญละ ปอปาบอกเลยฮะราคาสูงมาก อ้าวใครอยากได้นานๆจะเข้ามานะปอปาไม่ได้เข้ามาบ่อยที่จริงก็ทำราคาไว้สูงมากวาระนี้กับวาอีกวาระคู่กันใน เอฟ ซี ฮะนะ โอเคไหมปัจจุบันนี้ราคาก็ไม่ถึง พันสี่ พันห้าร้อย แล้วใครอยากได้ฮะเหรียญละ หนึ่งพันห้าสิบ บาท ไม่ใช่เป็นเหรียญผ่านมือนะ เอฟ ซี ถือว่าไม่ผ่านมือกันเลยดีกว่านะเก็บเหรียญหายากทั้งทีถ้ามีโอกาส เอฟ ซี ฮะไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ยังไม่ถูกเปลี่ยนมือทั้งทั้งสองเหรียญเลยปะปาว่ายังไม่ถูกเปลี่ยนมือนะฮะ เอฟ ซี เนี่ยดูเอาชอบเหรียญไหน หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้นเองไม่มีอีกแล้วนะ เอฟ ซี นะเพราะปาก็ก็ก็ยังไง เอฟ ซี ปะปาปล่อยไปปล่อยไปคักพังดึงเลยนะเพราะปาก็ถือนำเข้ามายากมากนะนำเข้ามายาก เอฟ ซี ฮะใครอยากได้ฮะ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนี่เป็นราคาที่ปะปาลองลองล่องลอยดูนะจะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่เนาะโอเคไหมฮะใครอยากได้อ่ะทางด้านหน้าด้านหลังให้ดูอีกรอบเนาะอ้าวปื๊ดเนี่ยด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้นะฮะเป็นเหรียญหายากนะฮะเหรียญกระสาบเงินชิ้นราคาหน้าเหรียญห้าสิบบาทวาระนี้ถือว่าหายากกันเลยทีเดียวนะราคาคู่ขี้สูสีไปกับอ่าพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลกใช่ไหมปะปาเรียกถูกไหมวาระนั้นนั่นแหละนะใกล้เคียงกันเลยแต่ว่าพุทธศาสนั้นรู้สึกว่าจะราคาสูงกว่าเล็กน้อยนะโอเคไหมครั้งหนึ่งปะปาเคยขายออกเหรียญละพันห้าเลยเนี่ย เอฟ ซี พันแปดร้อยนะแต่พอราคาล่วงไงนะล่วงปะปาก็ต้องหยุดไปก่อนอ่ะวันนี้ปะปาก็รับซื้อเข้ามาก็ตามสภาพผิวเหรียญวันนี้เอาลองตั้งกันดูก่อน เอฟ ซี ห้าขายได้แบ่งได้หรือไม่ได้มาดูกันก่อน หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะใครเป็นนักสะสมขั้นเทพจะต้องรู้ว่าเหรียญนี้นั้น ราคาไม่แพงอย่างที่คิดณปัจจุบันวันนี้โอเคเนาะก็มาจับจองกัน เอฟ ซี ฮะ หลังจากนั้นมามาดูเหรียญตาพระบรมรูปพระสยามเทวาธิราชสมัยราชกาลที่ห้าทองแดงอัด เอฟ ซี ฮะ อ่ะภาพต้องดึงไกลๆเดี๋ยวจะหาว่าภาพเบลอมากเกินไปนะแสงสว่างอาจจะไม่พอสักเท่าไหร่ เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญทองแดงที่ราคาอัด เอฟ ซี ฮะตาพระ ตาพระบรมรูปนะด้านหน้าด้านหลังพระสยามเทวาธิราชดึงให้ดูอย่างนี้เลยเนาะอ่ะ เอฟ ซี ฮะเนี่ยด้านหน้าเป็นพระบรมรูปรัชกาลที่ห้าส่วนด้านหลังเป็นพระสยามเทวาธิราชโอเคฮะนะก็เหรียญชุดเนี้ยปะปาไม่ได้ทำรายการเลยก็มีทั้งพระ บาง บางรสอเนี่ยหรือว่าดังอ่านั่นแหละประมาณนั้นนะบางบางบางรสอเนี่ยเขาจะปั๊มมาในรูปแบบของพระเศียรสลับด้านถือว่าเป็นปั๊มปกติ เอฟ ซี ฮะนะเดี๋ยวว่าปามาทำรายการก่อนตอนนี้เชื่อว่า เอฟ ซี ทางบ้านยังงงๆกันอยู่อ่ะมีกันอยู่สามเหรียญ เอฟ ซี ฮะสามเหรียญนี่คือเหรียญอ่าค่อนข้างหายากกันเลยทีเดียวนะก็ถือว่าหายากถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานจัดๆก็หาไม่ยากหรอกนะแต่ว่าเหรียญสวยนะนักสะสมเขาก็ต้องเก็บอยู่แล้วก็เลยต้องกลายเป็นเหรียญหายากนะเพราะเขายังไม่ยอมรับทางด้านราคาก็มีถ้าถามว่าเหรียญสวยไหมมี เอฟ ซี ฮะปะปาก็ได้มาหลายเหรียญค่อนข้างจะสมบูรณ์ถึงผ่านการใช้งานก็ตามนะ อาร์ เอฟ ซี ฮะสามเหรียญนี้ก็ ไงนะอันนี้ถือว่าแจ่มกว่าเล็กน้อยนะในนามของเหรียญหายากขอบก็ถือว่ามีตำหนิไม่มากมายถึงกับหายไปเลยไม่ล้มหายไปเลย เอฟ ซี ฮะแล้วกลางเหรียญก็ไม่ถือว่ากร่อนจนเกินไปนะก็ขายกันราคาตามความหายากเพราะปาก็รับมาแอดมินรับมาช่วงนี้ราคาจะแพงเหมือนกันโอเคไหมฮะเหรียญนี้เอาใครอยากได้ฮะเหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะเขาไม่สวยแล้ว เอฟ ซี แล้วปอปาก็ ยังไงอะอาดูเอาก่อนนะนะถ้าจะให้สวยราคาก็ต้องสูงฮะเพราะเขาไม่ได้ไม่ใช่เหรียญสองบาทที่ลึกหนึ่งบาทที่ลึกแบบนี้นึกออกฮะไม่ใช่เหรียญหนึ่งบาทสองบาทที่ลึกแบบนี้ ฉะนั้นถึงจะเก่ากันบ้าง เอฟ ซี ฮะก็คงจะต้องทำใจสำหรับปาว่าเผื่อที่จะส่งต่อให้นักสะสมบางคนบางท่านนะตามต่างจังหวัดต่างอำเภอนะหลายๆหมู่บ้านที่บางคนบางท่านยังไม่มีคิดว่าราคาหนึ่งร้อยบาทไม่แพงจนเกินไปพอจะหยิบจับหยิบต้องกันได้ก็ลองเข้ามาดูก่อนนะฮะเพราะปารับมาแพง เอฟ ซี ฮะแพงจริงต้องบอกเลยนะฮะเมื่อก่อนไม่แพงเท่าไหร่พอหนักเข้าฮะเขารู้ว่าปามาเปิดช่องรับซื้อขายเหรียญกระสาบโบราณบ้างแล้วเขาก็เก็บนิ่งไว้เลยเราก็ต้องแบบ ยังไงก็ต้องเป็นนะก็ต้องแบบซื้อเข้ามาสูงขึ้นอีกนะเวลาก็ส่งมาประเมินราคาจากเดิมๆซื้อไว้แค่ ยี่สิบสามสิบ บาทนึกออกไหมฮะ ก็ต้องเพิ่มราคารับซื้อไปเป็นแบบเท่าตัวเกินเท่าตัวอย่างเงี้ย เอฟ ซี นะประมาณนั้นเนาะโอเคไหมฮะเหรียญหนึ่งเหรียญนี้นะผ่านการใช้งานต่ำกว่าเกรด ซี เหรียญละหนึ่งร้อยบาทพอมาสองเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะ นะขอบเขาก็ยังดูได้ลายลักษณ์อักษรตัวหนังสือก็ยังเห็นอยู่ฮะหนึ่งอัดก็ยังพอเห็นกันบ้างนะอันนี้ตาพระบรมรูปก็ยังโอเคอยู่นะสองเหรียญนี้เอาปะปาให้ไปฮะเหรียญละสามร้อยบาทนะเหรียญละสามร้อยบาท เอฟ ซี ฮะใครอยากได้เอาพลิกดูด้านหลังด้วยนะฮะเนาะก็เอาดูกันพอคร่าวๆแบบนี้นะฮะใครอยากได้นะฮะปอปาเห็นว่าขอบเขาคมนะเขาไม่ใช่ว่าคมชัดสักเท่าไหร่แต่ว่าขอบเขายังใช้ได้อยู่นะ ขอบเขายังใช้ได้อยู่เห็นไหมฮะภาพรวมแล้วนะก็เป็นเหรียญผ่านการใช้งานก็มีตำหนิกันบ้างแต่ขอบเขายังค่อนข้างเหลือครบกันเลยทีเดียวนะขอบ เอฟ ซี ฮะอ่ะเหรียญนี้กลางเหรียญก็คมชัดกว่าเหรียญนี้เล็กน้อยแต่ว่าขอบจะสุดกว่าเล็กน้อยแต่ภาพสรุปภาพรวม เอฟ ซี ฮะสองเหรียญนี้ปาปาขายให้เหรียญละสามร้อยบาทสวยกว่านี้เคยไปถึง หกเจ็ดร้อย แล้วนะฮะแจ่มสุดๆผิวเดิมๆไม่ว่าจะเป็นซีกเสี้ยวอัดหรือแม้กระทั่งโสรสนะฮะปาปาบอกเลย ปาปามีภาพเดิมๆเหรียญเดิมๆอยู่ฮะเขาให้ปาปาไปรู้สึกว่าจะเหรียญละพันกว่านะปาปามีสภาพเดิมๆปาปาดูแล้วแตะอ่าไปสำรวจแล้วเป็นเดิมๆเลยรู้สึกว่าจะเป็นเหรียญโสรสมั้งนะเขาให้ปาปาพันกว่า สองพัน เลยนะโอเคไหมฮะแต่ว่าวันนี้หนึ่งร้อยบาทสองเหรียญนี้เหรียญละสามร้อยบาทโอเคไหมเนาะมาหลังจากนั้นมาดูเหรียญละสองร้อยบาท เอฟ ซี ฮะนี่คือเหรียญ อ่าห้าสตางค์เนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่แปดปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เหรียญชุดนี้มีอ่าห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ห้าสิบสตางค์ เอฟ ซี ฮะเหรียญหมุนเวียนนะฮะผลิตออกมาจากเนื้อดีบุกนี่คือเหรียญเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานนับวันเริ่มหาเหรียญสวยๆได้ยาก เอฟ ซี ฮะใครอยากได้เหรียญละสองร้อยบาทที่จริงราคานี้ไม่ได้ใน เอฟ ซี นะเมื่อวานปะปารู้สึกว่าจะมีไปสามเหรียญมั้งอันนั้นสภาพไม่ค่อยได้แบบนี้สักเท่าไหร่ปะปาก็ขายไปหนึ่งร้อยแปดสิบนะปะปายังแบบงงกับตัวเองทำไมแบบ อ่าราคานี้ปะปาตั้งไว้ต่ำจังนะตั้งไว้ต่ำจังที่จริงอ่ะ เอฟ ซี ฮะทั่วไปเขาจะขายสองร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อยก็มีนะตามสภาพเลยเนี่ยเหรียญเนี่ยแต่ว่าวันนี้เราขายกันในราคาเหรียญละสองร้อยบาทหายากนะ เอฟ ซี นะหายากนะฮะโอเคเนาะจบจากห้าสตางค์รัชกาลที่แปดเรามาดูในรูปแบบของพระเศียรขวางเป๊ะ เอฟ ซี ฮะ ปะปาเก็บไว้ทำตัวอย่างอยู่พักหนึ่งสองเหรียญนะปะปาซื้อมาแพง เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวนี้ซื้อมาแพง นึกออกไหมครับเพราะว่าปะปาอยากได้ไง เวลาปะปาอยากได้เลยนะปะปาเวลาใครเสนอมาเนี่ยปะปาบอกว่าเอาเหรียญนี้เฉพาะเหรียญนี้เอามาให้ราคาอีกครึ่งเอาเอามาเลยเดี๋ยวปะปาเอาเองอ่ะประมาณนั้นน่ะนะช่วงทุ่งที่ปะปาอยากได้เอาใครอยากได้ฮะ เอฟ ซี ฮะ สภาพผ่านการใช้งานแต่ดูนะฮะตัวหนังสือคมชัดอยู่ขอบเหรียญ ยังคมคัดชัดอยู่เลย เอฟ ซี ฮะอันนี้เป็นตราแผ่นดินรู้กันอยู่แล้วเนาะเนี่ยตราแผ่นดินอ่ะพระเศียรขวางนะดูให้ดีอ่ะเดี๋ยวบอกราคาพร้อมกันเลยนะเดี๋ยวบอกราคาพร้อมกันอ่าราคาน่าจะไกลกันนิดหนึ่ง เอฟ ซี ฮะอ่ะเนี่ยดูนะยังคมชัดอยู่เลยไม่ใช่เลือนลางลบหายไปหมดนะดูให้ดีนะฮะเนี่ยนะเอาใครอยากได้เอาไป เอฟ ซี ฮะนะเอาไปทำแบบต้นแบบอะไรก็ได้อ่ะขวางเป๊ะแล้วนะเห็นแล้วนะอันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ลึก เอฟ ซี ฮะเนี่ยนะ อ่ะใครอยากได้เดี๋ยวปาตั้งให้ดูก่อนอันนี้เป็นรูปแบบพระเศียรตรงนะที่ระลึกเนี่ยอันนี้เห็นความคมชัดไหมฮะใช้ได้เลยแล้วก็เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกเหรียญแรกที่ปาปาได้มาในรูปแบบของขวางเป๊ะเลย เอฟ ซี ฮะขวางเป๊ะจริงๆเอาใครอยากได้ฮะปาปาไม่มั่นใจนะปาปาไม่มั่นใจว่าจะมี เอฟ ซี จับจองกันไหมนะเพราะว่าสภาพผิวเหรียญยังใช้ได้คมชัดอยู่นะแล้วเหรียญที่ลึกนี่ก็ถ้าพูดกันจริงๆเหรียญนี้หายาก เอฟ ซี ฮะอ่ะเหรียญนี้ปาปาขอแล้วกัน ยังไงดีเอ่ยซื้อมาก็แพงเอาทุนคืนซะละมั้งเพราะเอาซื้อมาทำตัวอย่างไงเหรียญเนี้ยปาปาไม่มั่นใจแอดมินรับมาเท่าไหร่อ่ะปาปาขอเหรียญนี้ลองดูก่อนนะฮะหรือไม่ก็ไปถามแอดมินดูแต่ว่าปาปารับน่าจะรับมาแพงและหายากด้วยเหรียญนี้ปาปาขอสัก อืมห้าร้อยห้าสิบอ่ะเอาไปเลยไม่เป็นไรช่องปาปาก็ขายแบบนี้อยู่แล้วนะอ่ะห้าร้อยห้าสิบเหรียญนี้ อือหือ อ่ะติดไปห้าร้อยห้าสิบเท่ากันเลยสภาพใช้ได้เลย เอฟ ซี แล้วก็ขวางเป๊ะด้วยนะอ่าทั้งตราแผ่นดินหนึ่งบาทปีศูนย์ห้า ห้าร้อยห้าสิบที่จริงน่าจะขายหกร้อยด้วยไหมหรือยังไง เอ เอฟ ซี ฮะนะทำหลายรายการประปาก็งงทั้งสภาพด้วยอ่ะไม่เป็นไรเอาไปเลยห้าร้อยห้าสิบทั้งสองเหรียญเลยนะ อี พี หน้าถ้าเจอกันแจ่มๆบ้างแบบนี้ปะปาก็ขอแล้วกันเพราะว่าปะปาซื้อมาแพงนะปั๊มผิดพลาดสองเหรียญเนี่ยปกติก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่แต่ปะปาเห็นอ่ะ นานๆทีจะเข้ามาปะปาก็เลยรับเลยปะปารู้สึกว่ารับมาหลายร้อยด้วยเอาใครอยากได้ฮะเหรียญละห้าร้อยห้าสิบปะปาไม่มั่นใจว่าพวกเหรียญที่ระลึกจำอาหน่วยของเหรียญที่ระลึกนะเขาขายกันแพงกว่านี้ไหมปะปาว่านะแพงนะบางบางบางพื้นที่เนี่ยนะพวกก็หายากโอเคเนาะแต่ไม่เป็นไรให้ปะปาก็ทำแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วถ้าไม่ผ่านการใช้งานจริงค่อยมาว่ากันใหม่เนาะอ่ะใครอยากได้ห้าร้อยห้าสิบฮะแลกนาขวัญหนึ่งบาทที่ระลึกแล้วก็หนึ่งบาทหมุนเวียน เอฟ สี่ ห้า ปีศูนย์ห้าหลังตราแผ่นดินเหรียญละห้าร้อยห้าสิบบาท จบแล้ว เอฟ สี่ ห้า ป อา อี พี นี้จบละเนาะเดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายก็กินเวลาเราๆสักอ่ากับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นาทีก็ถือว่าไม่น้อยเลยหลายคนบอกว่าปาทำไมไม่ไลฟ์สดขายของไปเลย <laughs> ไม่รู้สิปอปายังไม่ได้ทำใน เอฟ ซี ฮะนะพอวางเหรียญเสร็จกว่าจะตกแต่งเหรียญเสร็จอะไรอย่างนี้ก็เลยยาวไปเลยนะโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวมีเวลาเมื่อไหร่ค่อยไปไลฟ์สดกันเนาะหลายคนถามมาผมอยากให้ปอปาไลฟ์สดบ้างอะไรบ้างเอออ้าวเดี๋ยวปอปาเก็บไว้บรรจุเป็นเป็นบรรจุไว้ก่อนละกันเนาะมีเวลาเมื่อไหร่หรือพ่อมันเดี๋ยวปอปาทำให้ฮะนี่คือรายการเหรียญฮะ เอฟ ซี ฮะทั้งหมดทั้งมวลที่ปอปานั้นนำมาแบ่งปันจำราคากันได้ไหมน่าจะได้อยู่เนาะปอปาขายเหรียญตามสภาพเลย เอฟ ซี ฮะนี่คือแรงผลักดันทางเศรษฐกิจเหรียญสำหรับช่องของปอปานะฮะปอปาก็คงไม่ไปผลักดันได้ได้วงการตลาดเหรียญหรอกนะปอปามาผลักดันเอาง่ายว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฮะไม่ว่าจนพี่พ่อป้า แบบพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนเลยที่อยู่ทางด้านต่างจังหวัดหรือไม่ก็ทางด้านตัวอำเภอใช่ไหมฮะตามหมู่บ้านอะไรประมาณนี้ตำบลอะไรประมาณนี้หากว่าท่านยังไม่อยากอ่า ยัง <laughs> โทษทีฮะหากว่าท่านยังไม่มีนะช่วงนี้เป็นช่วงเหรียญการสะสมก็กระแสเหรียญนี่แรงเลยปอปาแนะนำนะ เอฟ ซี ฮะนะนะแนะนำเหรียญที่ สภาพค่อนข้างสวยงามโอเคเนาะแล้วก็เหรียญที่ผลิตน้อยหายากต้องเข้ามาศึกษาด้วย เอฟ ซี ฮะนะต้องเข้ามาศึกษาร่วมด้วยอ่ะวันนี้ก็ถือโอกาสจากลากันไปก่อนประเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่บางทีก็อาจจะพูดผิดผิดพลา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 ดผิดผิดกันบ้าง เอฟ ซี ฮะปอปาบางทีวันบางวันเนี่ยปอปาตื่นเอง เอฟ ซี ฮะนอนไม่กี่ชั่วโมงตื่นนะตื่นแล้วนอนไม่หลับก็ต้องลุกพอลุกมาอ่ะทำงานตีสามตีสี่ประมาณนี้ก็เริ่มง่วงละสายมาก็เริ่มผิดละ เอฟ ซี พูดจาผิดบ้างอะไรบ้างเนาะช่วงแรกๆก็อย่างนี้แหละนะเดี๋ยวให้ปอปาอยู่ตัวกับทางด้าน งานทาง YouTube งานทางจัดแจงเรื่องซื้อขายเหรียญให้เรียบร้อยซะก่อนจะเป็นปีไหนฮะปอปาจะพักผ่อนให้มากกว่านี้หน่อยเนาะวันนี้เรายังไม่ใหญ่พอเรายังไม่มีผู้ช่วยอ่ะการจะตั้งใครสักคนมาร่วมงานเกี่ยวกับเหรียญนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เอฟ ซี ฮะไม่ได้จ้างลูกน้องไปขายของตำร้านโชห่วยเนาะเออบอกราคาสภาพเดียวแล้วก็จบเลยแต่สำหรับเหรียญนั้นค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะปอปาก็อาจจะต้องทนไปสักระยะหนึ่งอาจจะต้องมาพูดผิดผิดถูกถูกให้ฟังกัน <laughs> โอเค เอฟ ซี ห้าทอก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันไปต่ออ่ะพูดนานผิดไปเฮ้สวัสดีครับ